โน่ร้อนใส่วานิลาไซรัปปั๊มเดียว เพิ่มวิปครีมครึ่งหนึ่งของที่ใส่ในมอคค่า ลองสั่งกาแฟแบบทนายทิชาดูค่ะ เพราะว่าตอนนี้ใครๆก็อยากเป็นพี่สาวของไอเด็กหน้ามึน ก็กระแสตอนแรกของละครให้รักพิพากษาดีสักขนาดนั้น มาขยี้กระแสและฉากสุดฟินกันค่ะ
พี่เป็นแฟนผมปะ
ฟินสุดๆเลยล่ะค่ะ กับฉากนี้ในตอนแรกของละครให้รักพิพากษา ที่เป็นฉากเจอกันครั้งแรกของทนายทิชากับคิว ทั้งความหล่อละมุนของหนุ่มพีคเคมีดีๆกับสาวเบลล่า ดูแล้วเขิน จนทำให้แฮชแท็กให้รักพิพากษา EP 1 ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งค่ะ โดยเฉพาะช็อตที่คิววางกาแฟบนหัวทิชา ที่มีคนอยากรู้เบื้องหลัง สายฝนชีช้างขยี้ฉากนี้ให้ค่ะ บอกเลยว่าเบื้องหลังก็น่าประทับใจไม่แพ้เบื้องหน้าค่ะ
ค่ะแก้วกาแฟวางบนหัวค่ะ อันนี้ไม่ได้เล่นๆเลยนะคะ เราไม่ได้ถ่ายกันวันเดียวนะคะ
ซีนนี้ถูกถ่ายทำไปแล้วครับรอบหนึ่งในวันเปิดกล้อง ซึ่งด้วยความที่มีอะไรขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงก็ต้องกลับมา reshoot
อันนั้นเป็นฉากที่เปิดตัวของพีของน้องคิวด้วยค่ะ ฉะนั้นก็ต้องปั้นกันนิดนึงก็จะเห็นว่ามีมุมภาพเยอะ มีแสง มีอะไรต่างๆ ที่ดูสวยงาม
ซึ่ง reshoot ในวันเกิดของพีค 26 มกราคม ซึ่งว่า มันเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้มันน้อยมาก พี่ก็เลยรู้สึกประทับใจซีนนี้มากครับ มันเป็นซีนที่ สำคัญสำหรับตัวคิว แล้วมันก็เป็นหนึ่งในวันที่สำคัญของพีคเป็นวันเกิดของพีคครับผม
ค่ะ แล้วก็มันมีความลับอยู่ แก้วกาแฟที่วางอยู่บนหัวนั้นมีกิฟต์อยู่ด้วยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกช็อตนะคะ คือมันง่ายต่อการถ่ายทำมากกว่าค่ะ เพราะว่าเราลองกันมาหลายรอบแล้วก็คือวางหล่นวางหล่น สำหรับฉากสั่งกาแฟนะคะจะไปยากอะไรอะคะ ก็แค่อยากกินอเมริกาโน่ร้อนใส่วานิลาไซรัปปั๊มเดียวเพิ่มวิปครีมครึ่งหนึ่งของที่ใส่ในมอคค่าชื่อทิชาค่ะ ทนายทิชากรเองค่ะ
พี่เป็นแฟนผมปะ
เป็นค่ะ ไม่ได้ถามฝนหรอกล่ะคะ แต่ถ้าใครอยากจะถามก็พร้อมจะตอบนะคะ เขินจัง ไปดูให้รักพิพากษา EP 2 ต่อดีกว่าค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง